เอาละค่ะกลับมาติดตามกันต่อเลย ช่วงนี้นะคะจะไปดูความคืบหน้าของคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดิน เมื่อวานนี้เรารายงานกันไปว่าไปอยู่ที่อำเภอเชียงของของจังหวัดเชียงราย
และจะเข้าไปที่สปป.ลาว
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงด้วยกันโอ้ถือว่าเดินเท้านะเดินเท้านะ จะไปกันที่เนี่ยค่ะ แขวงอุดมไซนะคะของสปป.ลาว แต่ว่ากว่าจะถึงแขวงนี้มันจะต้องผ่าน2แขวง คือแขวงบ่อแก้วนะคะ แล้วก็แขวงหลวงน้ำทา แล้วปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยโอ้โหมีประชาชนมารอต้อนรับคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินด้วยนะคะบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากๆเลย เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อม ๆ กันนะคะ เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะคะ คุณพัสนันช่างคิดไปติดตามได้เลยค่ะ
เมื่อคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินลุ่มน้ำโขงค่ะได้ข้ามผ่านด่านสากลมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวทางฝั่งสปป.ลาวค่ะก็ได้ออกมาให้การต้อนรับคณะธรรมยาตราอย่างอบอุ่นค่ะโดยตลอดเส้นทางนะคะที่ทางคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินได้ผ่านเส้นทางหลวงน้ำทาก็ได้มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งค่ะออกมาให้การต้อนรับคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินอย่างอบอุ่นค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนก็ได้สร้างความปลื้มปิติให้กับคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินเป็นอย่างมากเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
นิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจากสปป.ลาวนำโดยนายดาริวันภูสวรรค์ประธานแนวลาวสร้างชาติแขวงบ่อแก้วต้อนรับเสาเสมาธรรมจักรจากนายสุภชัยวีระภุชงค์เลขาธิการสถาบันโพธิคยานวิชาลัยที่ได้นำคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินลุ่มน้ำโขงทั้งพระสงฆ์จาก 5 ประเทศและฆราวาสเคลื่อนผ่านแดนไทยสปป.ลาวบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วซึ่งการต้อนรับเป็นไปอย่างอบอุ่นโดยนายสุภชัยได้มอบเข็มกลัดธรรมยาตรา 5 แผ่นดินให้กับประธานแนวลาวสร้างชาติแขวงบ่อแก้วและคณะเป็นที่ระลึก
เขาก็ไลฟ์กับพม่ากันนะ
จากนั้นคณะธรรมยาตรา 5 แผ่นดินได้เดินทางต่อโดยมีเป้าหมายที่แขวงอุดมไซระยะทาง 289 กิโลเมตรตลอดเส้นทางได้รับการอำนวยความสะดวกจากประธานแนวลาวสร้างชาติแขวงบ่อแก้วจนสุดเขตพื้นที่และส่งต่อการดูแลให้กับประธานแนวลาวสร้างชาติแขวงหลวงน้ำทาที่ได้ต้อนรับคณะธรรมยาตราโดยบอกเล่าถึงความรู้สึกดีใจที่ชาวหลวงน้ำทาที่มีทั้งหมด 17 ชนเผ่าได้มีโอกาสต้อนรับคณ ธรรมยาตรา5แผ่นดินและได้เชื่อมความสัมพันธ์โดยมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นสื่อกลาง
ทั้ง5ประเทศของเราก็ได้จะมีการพัวพันประสานงานแล้วก็ผูกแน่นผูกมิตรความสามัคคีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันให้แน่นกว่าเก่าแล้วก็ผูกแน่นอันจิตใจของประชาชนทั้ง5ประเทศให้ยับเข้าไกลแน่นกว่าเก่าเนาะ พวกเราก็แสดงความดีใจแล้วก็ออกมาต้อนรับ
ตลอดเส้นทางที่ขบวนธรรมยาตรา5แผ่นดินได้เคลื่อนผ่านมาถึงแขวงอุดมไซได้มีชาวบ้านในพื้นที่ยืนโบกธงต้อนรับด้วยบรรยากาศแห่งมิตรภาพ
จันโทปนะระโสยถา ชยาสุชยมัง
พิธีที่สำคัญเมื่อถึงอุดมไซคณะธรรมยาตราได้พบกับผู้นำและพระสงฆ์ที่วัดพระธาตุชัยมงคลรัตนมิ่งเมืองหรือวัดภูธาตุโดยมีพระหลักธรรมอุดมชัยเมธาจารย์สมจิตเพ็ญสวรรค์กรรมการองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวเจ้าคณะแขวงอุดมชัยพระสงฆ์และประชาชนให้การต้อนรับซึ่งนายสุประชัยได้ถวายองค์พระพุทธเมตตาและปัจจัยสร้างหอระฆัง
สาธุ สาธุ อนุโมทา
คณะธรรมยาตรา5แผ่นดินลุ่มน้ำโขงนะคะก็ได้ร่วมกันปลูกหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ภายในวัดพระแก้วอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเคยเสด็จเผยแผ่ทางพุทธศาสนาติดตามเรื่องราวทั้งหมดในรายงานของคุณพัชราพรพลายงามค่ะ
นับเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่มีพระสงฆ์5ประเทศลุ่มน้ำโขงร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ภายในวิหารวัดพระแก้วศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียงของจังหวัดเชียงราย วัดพระแก้วอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายถือเป็นพุทธสถานที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานถึง 2,500 ปีค่ะและเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยและชาวสปป.ลาว วัดพระแก้วเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของดินแดนล้านนาที่มีพระธาตุเป็นหลักฐานสำคัญซึ่งภายในบรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านายทรงพลเกศโสภาอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าถึงตำนานพระธาตุว่าครั้งหนึ่งวัดพระแก้วเคยเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาและได้ประทานพระเกศาสองเส้นเอาไว้ให้เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ปัจจุบันบรรจุอยู่ที่พระธาตุสองแห่งของเมืองเชียงของคือวัดชัยสถานและวัดพระแก้ว
สำหรับพระธาตุองค์นี้ถือว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดนะครับถือว่าเป็นในยุคของพุทธกาล นะครับเป็นยุคของพุทธกาลสมัยที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เสด็จมาณดินแดนแห่งนี้ก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวความเชื่อในเรื่องของศาสนาก็คงเป็นแบบเดียวกับคนไทยของเราก็คือมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วซึ่งพอรู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในองค์พระธาตุก็มีความเลื่อมใสจะข้ามไปข้ามมากราบไหว้ในช่วงของ 15 ค่ำเดือน 3
วัดพระแก้วสันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศักราช 1240 เดิมชื่อวัดศรีบุญเรือง ภายในวิหารยังปรากฏพระพุทธรูปและมณฑปเก่าแก่อายุกว่า
ก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะสำหรับรายงานของเราขบวนธรรมยาตรา5แผ่นดิน
ค่ะ
ลุ่มน้ำโขงเดี๋ยวยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าสามารถจะปรับแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยก็จะได้มีโอกาสนำมาเสนอรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบแบบเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะส่วนช่วงนี้ทีมงานเราจะไปไหนดีคะเราไป <laughs> จากสปป.ลาวนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวขอพาคุณผู้ชมไปกันที่นู่นเลยประเทศอังกฤษหน่อยแล้วกันนะคะไปไกลหน่อยขยับออกไปอังกฤษมีอะไรน่าสนใจในเวลานี้แล้วเกี่ยวข้องกับประเทศไทยบ้างเรื่องของ
ค่ะ ได้จ้ะ อืม
Brexit นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่เราต้องตามกันต่อไปนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลุ้นๆกันอยู่ว่าเอ๊ะสภาของอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการลงมติกันออกมาอย่างไรบ้างล่าสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษลงมติให้กับข้อเสนอของสสโอลิเวอร์เลดวินที่ถูกนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันขับออกจากพรรคอนุรักษ์นิยมเพื่อระงับการสนับสนุนข้อตกลง Brexit ของจอห์นสันจนกว่าร่างกฎหมายต่างๆที่จำเป็นสำหรับการบังคับใช้ข้อตกลง Brexit ของรัฐบาลจะผ่านความเห็นชอบจากสภาทั้งหมดขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการบีบบังคับให้จอห์นสันต้องเจรจากับสหภาพยุโรปเพื่อที่จะเลื่อน Brexit ในวันที่ 31 ตุลาคมออกไปเป็นสิ้นเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
โดยสมาชิกสภานิติบัญญัติสนับสนุนการแก้กฎหมายเลดวินด้วยคะแนน 322 ต่อ 306 เสียง ดังนั้นรัฐสภาจึงไม่สามารถอนุมัติข้อตกลงเบร็กซิตของจอห์นสันได้ ทั้งนี้นะคะเลดวินเองเขาก็เสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อผ่าทางตันเรื่องการออกจากสหภาพยุโรป ด้านนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเองก็ประกาศท้าทายว่าเขาจะไม่เจรจาเลื่อนเบร็กซิตแต่ทว่าข้อตกลงไม่ได้รับการอนุมัติจากสภานายกรัฐมนตรีอังกฤษจะถูกบีบให้เจรจาเลื่อนเบร็กซิตกับ EU ค่ะ
ค่ะคือก่อนหน้านี้ประชาชนหลายหมื่นคนเหมือนกันนะคะที่เขารวมตัวกันในกรุงลอนดอนเพราะว่าอยากจะให้มีการลงประชามติว่าด้วย Brexit กันใหม่อะค่ะผู้ประท้วงก็โบกธงสหภาพยุโรปหรือ
อืมใช่
EU และถือป้ายต่างๆในการชุมนุมที่พาร์คเลนก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปยังใจกลางกรุงลอนดอนซึ่งรถบัสกว่า 170 คันจากพื้นที่ต่างๆของอังกฤษก็ได้นำผู้ชุมนุมมายังกรุงลอนดอนผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เขาสนับสนุนให้อังกฤษถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ EU ขณะที่กลุ่มซึ่งฝักใฝ่ EU เนี่ยก็มีการจัดเดินขบวนโดยองค์กรต่างๆที่อยู่เบื้องหลังการรณรงค์ People's Vote โดยกลุ่มนี้บอกว่าชาวอังกฤษสามารถลงคะแนนไม่ว่าพวกเขาจะมีความสุขกับเงื่อนไขการเจรจา Brexit ของนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ตามค่ะ ตามกันมานานแล้วเหมือนกันนะสำหรับข้อตกลง
ค่ะ ใช่ อืม
Brexit ที่ว่านี้เนี่ยแล้วก็แน่นอนละค่ะอีกมุมหนึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าบางทีคนไทยสนใจเรื่อง
ค่ะ
Brexit อย่างมากทีเดียวเพราะก็จะมีการเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษกันเยอะแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
ลูกหลานไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษก็มีไม่น้อยไปทำงานก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อีกมุมหนึ่งคือมันส่งผลต่อค่าเงินด้วยไง
ไปเรียนอืม ถูกต้อง ค่ะ นั่นแหละนะเดี๋ยวเราตามกันอีกทีนึงแล้วกันถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่นานาประเทศก็ติดตามกันด้วยเช่นกันนะคะพักกันสักครู่คุณผู้ชมช่วงหน้ามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของสารพิษทั้ง3ตัวกันบ้างค่ะ
ค่ะ
คุณเคยอยากรู้ไหมว่า ถ้าโลกพูดได้ โลกจะพูดอะไรกับเรา การคุยกับโลกอาจไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ รู้หรือไม่ว่าทุกวันนี้โลกแห่งการสื่อสารมาไกลแค่ไหน ไกลกว่าแค่ความเร็ว มากกว่าแค่ความแรง เรากำลัง